สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max นะครับทำกุญแจรีโมทแบบพับรุ่นใหม่นะฮะสไตล์ BMW นะครับหรือ BMW Style นั่นเองนะครับหลังจากที่ wiring ระบบนะครับพร้อมกับการทำชิปเรียบร้อย เดี๋ยวเราทดสอบระบบนะฮะกดล็อก ไฟกระพริบหนึ่งครั้งรถล็อกนะครับ โอเคทีครับ โอเคนะครับ กดล็อกแล้วนะครับ ต่อไปกดคลายล็อกครับเมื่อกี้เปิดระบบอยู่นะฮะ กดคลายล็อก ต่อไปทดสอบสตาร์ทนะครับ หรือทดสอบชิปนะครับ อาจจะมืดสักนิดหนึ่ง ไฟหน้าปัด on แล้วนะครับ เข็มกวาดนะฮะสตาร์ทครับ สตาร์ทติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบชิปทำงานถูกต้องนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ที่จะอัปเกรดระบบ ให้เป็นรีโมทแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 นะครับสำหรับคลิปนี้น้าแด่มลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ